Describing People E P ten. สวัสดีค่ะนักเรียนที่รักทุกคน ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ คุณครูจะพานักเรียนทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันนะคะ ขอให้นักเรียนเปิดหนังสือไปที่หน้า สี่สิบเอ็ด Open your book page forty-one พร้อมหรือยังคะ ในหน้านี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนฝึกการฟังจากสำเนียงของเจ้าของภาษานะคะ โดยเมื่อนักเรียนฟังประโยคที่ครูเปิดให้ฟังแล้วนะคะ หนึ่งถึงสอง รอบเนี่ย ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมาย เขียนเลขนะคะ ข้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ฟังประโยคที่หนึ่ง ตรงกับลักษณะบุคลิกภายนอกของบุคคลในภาพไหน ก็คือให้นักเรียนเขียนหมายเลข หนึ่ง ลงไปนะคะ ที่ภาพนั้น เขียนหมายเลขสองลงไปที่ภาพนั้นนะคะ พร้อมหรือยังคะ เราจะมาดูในส่วนข้อ A ใหญ่นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเปิดนะคะ Listen and number the pictures นะคะ ใส่ตัวเลขให้ตรงกับข้อความที่ได้ฟังนะคะ หรือได้ยินนะคะ พร้อมนะคะ
One. She's got long, grey hair and blue eyes.
ฟังแล้วให้ลองเขียนค่ะ หมายเลขหนึ่งเนี่ย ที่เขาพูดบรรยายเมื่อกี้คือใคร เดี๋ยวครูจะเปิดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่ต้องกังวล ตอนนี้เรามาฝึกฟังกันค่ะ ได้บุคคลที่หนึ่งหรือยังคะ ต่อที่ข้อสองนะคะ
Two. She's got curly, brown hair and green eyes.
ข้อสามค่ะ
Three. He's got short, black hair and black eyes. Four. He's got short
เร็วไปนิดนึงนะคะ อีกทีนะคะ
eyes. Four.
อันนี้ข้อสี่นะคะ
He's got short, grey hair and brown eyes.
ต่อไปข้อห้าค่ะ
Five. She's got long, black hair and black eyes.
และข้อหกค่ะ
Six. He's got short, blonde hair and blue eyes.
อันนี้ฟังรอบแรกนะคะ จับใจความได้ไหมคะว่าเขาพูดว่ามีลักษณะสีผม ทรงผมอย่างไร งั้นเรามาดู เรามาฟังอีกทีนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณครูอธิบายไปพร้อมกัน
Unit two, Describing People. Smart Listen Track A, page forty-one. one. She's got long, grey hair and blue eyes.
เขาพูดว่าไงคะ ข้อหนึ่ง เดี๋ยวนักเรียนต้องจำด้วยนะคะ เพราะว่าครูจะมีแบบฝึกหัดนะคะ ให้ทำในข้อหนึ่งนะคะ เขาบอกว่า เดี๋ยวสักครู่นะคะข้อหนึ่งนะคะ เขาบอกว่า She's got long gray hair and blue eyes. She's got long gray hair and blue eyes. แสดงว่าหล่อนเป็นไงคะ มีผมสีเทายาว แล้วก็มีในตาสีฟ้า แสดงว่าคือคนไหนคะ ผมสีเทายาวและมีในตาสีฟ้าก็คือคนนี้ใช่ไหมคะ เพราะชีหมายถึงผู้หญิง นั้นนักเรียนเขียนหมายเลขหนึ่ง ตอบเหมือนกันกับครูหรือเปล่าคะ ต่อไปเลยนะคะ
two. She's got curly, brown hair and green eyes.
เขาพูดว่าไงคะ ข้อสอง She's got curly brown hair and green eyes. ข้อสองได้ว่า She's got curly brown hair and green eyes. หล่อนมีผมสีน้ำตาลหยิก และมีตาสีเขียวนะคะ ข้อสองคือคนไหนคะ แน่นอนว่าพูดถึงผู้หญิงแล้วก็ผมหยิกมีอยู่คนเดียวนะคะ ในตาสีเขียวนะคะ หมายเลขสองก็คือคนนี้นี่เอง ต่อไปนะคะ
Three. He's got short, black hair and black eyes.
ข้อสามค่ะ ฟังดีๆนะคะ เขาไม่ได้ใช้ she ค่ะ เขาใช้ he He's got short black hair and black eyes นะคะ เขามีผมสีดำสั้นและตาสีดำนะคะ black eyes เราพูดถึงผู้ชาย เราก็ดูที่ผู้ชาย ผมสีดำสั้น รู้สึกจะมีอยู่คนเดียวนะคะ แล้วก็ตาสีดำ เพราะฉะนั้นหมายเลขสามก็คือคนนี้นะคะ ต่อเลยนะคะ
Four. He's got short, grey hair and brown eyes.
ข้อสี่ He's got short gray hair and brown eyes นะคะ He's got short gray hair and brown eyes เขาผู้ชายนะคะ มีผมสีเทาสั้นและตาสีน้ำตาล เพราะฉะนั้นข้อสี่จะตรงกับคน คนไหนคะ อ่า ผมสีเทานะคะ คนนี้นะคะ หมายเลขสี่ ต่อไปหมายเลขห้านะคะ
Five. She's got long, black hair and black eyes.
ข้อห้าฟังดีๆนะคะ เขาใช้ she's นะคะ แสดงว่าเป็นผู้หญิงนะคะ ข้อห้า she's got long เป็นไงคะ ผมยาว black hair สีอะไรเอ่ย สีดำนะคะ and black eyes นะคะ แล้วก็มีตาสีดำด้วย She's got long black hair and black eyes นะคะ หล่อนเนี่ยมีผมสีดำยาวและในตาสีดำนะคะ ก็จะเหลือคนเดียวที่เป็นผู้หญิงนะคะ ก็คือหมายเลขห้า คนนี้นะคะ ต่อไปคนสุดท้ายนะคะ เรามาลองฟังนะคะ
Six. He's got short, blonde hair and blue eyes.
ข้อหกนะคะ He's got short blonde hair and blue eyes นะคะ เขามีผมสีบลอนด์สั้น แล้วก็มีในตาสีฟ้านะคะ ซึ่งก็เหลือคนสุดท้าย ผู้ชายคนนี้จึงเป็นหมายเลขหกนะคะ นักเรียนพอจะฟังกันรู้เรื่องไหมคะ อ่า ต่อไปเราจะไปที่ข้อ B นะคะ ฝึกการฟังนะคะ ให้นักเรียนเติมคำที่หายไป เมื่อนักเรียนฟังประโยคแล้วคำไหนที่หายไปให้นักเรียนเติมให้ถูกต้องนะคะ คุณครูจะเปิด ให้นักเรียนเติมสองรอบ นักเรียนสามารถหยุดวิดีโอไว้ได้นะคะ
Smart Listen Track B, page forty-one.
One. What does he look like?
อ่าเขาพูดนะคะ What does he look like? ต่อนะคะ
He's quite old, he's
He's quite old.
very tall and
He's very tall
quite chubby.
and quite chubby.
He's got long,
He's got long
grey hair and green eyes.
gray hair and green eyes. เดี๋ยวครูจะเปิดให้ฟังอีกรอบนะคะ ตอนนี้ฟังคร่าวๆก่อนว่าเขาพูดว่าอะไรบ้างนะคะ ต่อนะคะ
Two. What does he look like?
มาที่ข้อสองค่ะ What does she look like?
She's very young, she's
She's very young.
quite short and quite slim.
She's quite short and quite slim.
She's got long, brown hair and brown eyes.
She's got, she's got long brown hair and brown eyes. เดี๋ยวครูให้ฟังอีกรอบนะคะ แล้วเราค่อยมาเติมกันนะคะ
Smart Listen Track B, page forty-one.
One. What does he look like?
He's quite old, he's very tall and quite chubby, he's got long, grey hair and green eyes.
ได้ไหมคะ What does he look like? He's quite อะไรหายไปคะ He's quite old. O L D O ที่แปลว่าแก่นะคะ ต่อไป He's very tall. T A L L tall ที่แปลว่าสูง and quite และค่อนข้าง chubby ค่อนข้างทำไมคะ ท้วม C H U B B Y chubby นะคะ She's uh, he's got อะไรคะ long gray hair G R E Y gray hair and green eyes นะคะนักเรียนอ่านตามครูอีกทีนะคะ ข้อหนึ่ง What does he look like? He's quite old. He's very tall and quite chubby. He's got long gray hair and green eyes นะคะเขาค่อนข้างแก่ เขาสูงมากและค่อนข้างท้วม เขามีผมสีเทายาวและตาสีเขียวนะคะ นักเรียนคนไหนที่ได้แบบครูนี้แสดงว่าทักษะการฟังดีมากเลยนะคะ ต่อไปเราจะขึ้นข้อสองนะคะ
Two. What does he look like?
She's very young, she's quite short and quite slim, she's got long, brown hair and brown eyes.
What does she look like นะคะ She's very young. หล่อนค่อนอ่าหล่อนอ่อนเยาว์มากหรือว่าเป็นสาวมาก She's quite short. ค่อนข้างอะไรคะ เตี้ย and quite slim. ค่อนข้างผอมบาง She's got long brown hair and brown eyes. หล่อนมีผมสีน้ำตาลยาวและตาสีน้ำตาลเช่นกันนะคะ นักเรียนได้แบบครูไหมคะ แล้วอย่าลืมถ่ายรูปงานส่งครูอย่างสม่ำเสมอนะคะสำหรับคลิปนี้ครูขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน